สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น,อนอพอพ้องเมนี่นกับพ่อคอยพึ้เก่าพี่น้องเอนี้กะเมื่อยอยู่พี่น้องเพราะว่าตอนเสาร์ฝนตกพี่น้องซวยๆมากกะมีลูกค่าเรื่อยๆพี่น้องจนตอนนี้ก็หอวถุ่มหนึ่งนอกกับเบิร์ดแล้วเมือ่อนี้นะพี่น้องนอกกับเลยว่าซิม,มาแกะเงินนอพี่น้องนากแกเงินตีพี่น้องเลย บมเมนอาทิตย์นึงได้พี่น้องประมาณสี่มือนี่แหละเพราะว่าหยอดมาวันจันทร์เนาะงหอดประมาณวันพรหัสนี่แหละกับภากันแก๊ปไปอ่ะเทืยหนึงเนาะได้คนละสามร้อยแบ่งกันมาได้คนละสามร้อยอันนี้กะ้านพรหัสเนาะมาหอดวันจันทร์เนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันบาสิได้ทาะเนาะพี่น้องซิมาแก๊กกองติดบลืมติดนี่แหละลูกค้ากับเวลายพี่น้องเลยลูกค้าบเวลาแจ็คสิได้คนละทาะเนาะพี่น้อง นี่กล่องติ๊บีแต่ใบสีเขียวพี่น,อน้องเยอะเป็นแบบนำใจของลูกค้าคนหามากเนาะห้องก,กับบุลเลตี้เราพี่น,อน้องมีแต่ดีใจแหละเยอะกะยอดไใบพี่น้องนะกะใส่กระเจี๊ยใบเนาะเวลาสีเปิดกหายจะหน่ายคนเปิดหายแล้วเขากลับมานับปั่นกันปั่นแต่สองคนกับอายนะพี่น,อน,อน้องเนาะติปอันนี้ก็คือต,ติปีคือใส่ถานเนาะพี่น,อน้อง ถ้าแปลว่าลูกค้าเพิ่นใส่มือให้เขาก็เอาเอาเอาเลยนะพี่น้องถ้าใส่ถายก็มีแต่แบบยอดเนาะกระบวนการมาสิได้ยอดเบิร์ดดอกพี่น้องบางที่เป็นให้มือก็เก็บไว้เองแน่นันก็ไ้ร่วมเนาะอันนี้ก็คืออันนี้คืออันที่เขาร่วมกันนะพี่น้องแบบอ่ายได้ก็มาลงนี้ข่อยได้ก็มาลงนี้เนาะเพราะว่าเสิร์ฟก็มีแต่ข่อยก็มาไอ้มาช่องขุนเด็กพี่น้องเดี๋ยวก็สชีวานาบเบิร์ดนาะพี่น้องสิได้เทไรสิได้แจ็คลอยเนาะสิเด็ปันคนละแจ็คบาท เชนแทนแบบได้ได้กับแบบพ่อได้ซื้อกับเขาพี่น้องพ่อได้ซื้อกับเขากับนา้าอันนี้โมเมนต์อาทิตย์หนึ่งเลยพี่น้องซีมืออาทิตย์หนึ่งแก้สองเถือ่ออาทิตย์บางกี่นี่นะคอณแก้วันพาฮาร์นะได้ร้ายพี่น้องในคนละสามร้อยพุทันเงี้ยก็มาลูกค้าให้มืออีกได้ค่ะได้ติปมือนัน ประมาณ4ีลอยนี่แหละเพราะว่ามีลูกค้าอันเซกบินแล้วเพื่อนหายขึ้นมากินโต๊ะเสร็พี่เนาะขึ้นมากระโมงคนน่ารักคนแล้วเพป็นกับไครอีกเนาะกับหายพูดละลอยรวมกันอะไรเป็นซีลอยเนาะที่มกินแต่ว่าอันนี้นี่ชิได้เท่าิไรท์นะพี่เนาะมาเบิ่งน้ากันชิได้์จ๊กลอยนี่ตะใบเศร้าบาทโอ้หายมาแก่หลดวงตันมาตอนแหลกตอนแรกเขาบอกกันนะว่า อาทิตย์นึงอะคือแก้เสื้อนึงสิวัฒนีนี่อ้ายว่าแก้โหลดเ่ามีเงินซื้อเบียร์วนนะแมนบ่ไายแมนบ่ไอ้กีเงินมีอยู่บริเวณกูเพิ่มมาจะเอาเงินติดซื้อไปนะพี่น้องอ้ายซื้อน้องก็ซื้อคือกันเลสอะบอามาแล้วกับเบื่อโควิดเนาะพี่น้องตอนนี้อยู่บ้านเแต่โควิดระบาดหนักพี่น้องเลยจะเสียใจจังใด อันนี้เลียนอีกเนาอพี่น้องเลียนสิบสามสิบสี่กสิบเจ็ดเป็นเลียน70บบาทน้ะพี่น้องบ,บาวเรื่องโควิดมาเนี่ยกะจะสีโทษไพเนาะพี่น้องเนาะที่โควิดระบาทจู่ส่วงนี้ก็ได้จะสีโทษค้นเล่าหรือว่าทโทษผู้เบาฟังไทยที่ หลักลอบเขาไปประเทศลาวแล,ล,ล้วก uh ็ไปแพร่เสือโควิซิวเก่าให้คนลาวติดกันนักเลยนะพี่น้องเนาะตอนนี้อุกน้ำกันเนะพี Kun ่น oh, yeah. ้องก็เป um ็นกำลังใจให้คนลาวเนาะที่ติดเสือโควิดอยู่ตอนนี้ว่าทุกคนแหละยังหายไังเศร้าไปวัยย้อนยุคนับเงินนะพี่น้องกันแปดเจร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าสองร้อยพี่น้อง พี่น้องรองดุ่น่วงวสดัยจักลอยสองอยเจ็ดสิบแล้วเนาะตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าสามลอยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ลอยหนึ่งสองสามสี่โอ้หาลอยบุหอดหาลอยเนาะหาลอยอันนั้นหาลอยหาซิหาลอยหาซิฟพี่น้องรวงทหมดนะหาลอยหาซิ เดี๋ยวสิเอาไปไป,ป<ะ>้ามีแบงค์ร้อยไหมมาแรกมีไหมไม่เอาหรอนี่เอาเดี๋ยวให้่ายๆเป็นไปแลกน้ำลูกผีนะหแหลกเจ็ดร้อยกิเพราะว่าทั้งเมื่อใดอยู่สองร้อยแล้วอันนี้่นะสองร้อยก่อนเฉลี่สามร้อย สี่แหลกสี่อยเนาะย่าอายเพิ่นไปแหลกนมันจะน่ายเอาแบ่ง1อยมากนะพี่เนอะไปสี่อยหาลอยหาลอยซิหาลอยเศร้าหาลอยสามสิหาลอยสี่ิหาอยหาซิพี่เนอะสงสัยกว่านี้หาหศูนเนาะได้หา0อยหาซิบโอ้ดีใจได้พี่เนอะ บ่ได้เฮิงในพี่น้องบ่ได้เป็นอาทิตย์ได้หน,นี่แค่ซีมือเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งหดเปิดสองเถื่อเนาะวันพระฮารกับวันจันทร์ะเบา,ากันก็หมายว่าอยากเก็บแบบให้ได้อาทิตย์หนึ่งจังเปดิดแทนได้พี่น้องแต่ว่าบ่มีเงินเนาะเพคนกับเปิดเย่ได้มาแล้วเอาบ่นังเต้บ่จิปันกันได้ไหมเนีน่ยปันกันสองคนเนาะอันนี้ของอ้ายอันนี้ขอ,อ,องขออ่อยอย้ายข่อยข่อยอ้าย

เดี๋ยวบอกพี่น้องแนใ่ได้จะไปเ,เห็ดย่งทำไมพี่มาซื้อหัวอะไรดีพ <c oughs> ี่น้องได้ดจะไปเห็ดย่างวะไหนเอาไปซื้อเอาไปซื้อกินซื้อกับเข่าซื้อกับข่าว,าวย่ามือเศรา้าซื้อแนวกินเลยพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่นี่กะข่าวกับแม่นอจะน่ายเปรีย้ยเอาไปซื้อผลมไม้เวลารถผลไม้มาขายมาซื้อก,กาแฟแต่งมงแตงโมก็คือว่าอะไรพี่น้อง พอเฮ็ดงานอยู่นี่เนาะเจ้านายเพิ่นกะซื้อข้าวให้กินแต่ว่า,าวกับเขานอกี้เนาะแม่นพวกเฮาเป็นคนซ <หา S 1> ื้อเองหา้าวกินเองพี่น้องแล้วแต่เฮาวจะกินยังแล้วแต่เฮาวจะกินหยังนี่แหละกะอาศัยแต่ว่าได้ทิปลูกค้าให้นี่แหละเนาะพี่น้องเป็นหนำใจของลูกค้าเพิน่นให้ก็ดีใจอยู่ได้แลข้ขอบใจขอบใจลูกค้าที่มาทีม่มามาก,กินเข่าแล้วก็แบบใจดีนะหน่อยห <า S 2> น่อยให้พวกเฮาเนาะ ไอ้กับนองไอ้กับนองเฮ้ยนองกับนองอันนองกับอ้โอ้ยบอกพิษเลยเห็นบอกพนองเลยยิดใจร้ายยุกัดแ่มยุ่งกับไลร้ายนะคำมานะเอานไหมเอาไอหในเงืนเลยจะไปลงขวนได้วนี้แมนบอก่นะโอ้ได้เนาะพี่น้องคนละสองรอยเ็สิบหาบาทเยอะ ดูได้หีิคะเรือหาบาทเอาเป็นเอาไว้เป็นควนกองไม่ได้ลูกค้ามาก,ก็จะจ่ายกิฟต์ไล่ล้านเนาะพี่น้องดูเดี๋ยวสิเอาไปไหวอยู่กูแหละมองการนาเขาเจอบอลเจ้าหน้าอยู่ขึ้นจํานวนนี้เขากับเสียไว้ซื้อกับเข่าพี่น้องเลยซื้อเน่าอยู่เน่ากิน่ะแหละเพราะว่าเข่ากับบอลได้ซื้อแต่ว่าเขาต้องซื้อเน่ากินเนาะซื้อกับเข่ากับหนามซื้อพุ่นลมไม้ซื้อเครื่องใส่ของซอย สื่อสิ่งที่แบบว่าจำเป็นหัฮะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเอ้ยกับผ้ามาเบิงนี่แหละเบิงท,บง,เงทิปเนบะิงเงินจิปเนาะว่นเป็นอาทิตย์หนึ่งเล้วพี่น้องอันนี้ซีมือเนาะอยากลองมึงอยู่พี่น้องว่าอาทิตย์หนึ่งนี่เปิดมากจะได้เท่าไรเนะาะเพราะว่าบ่เคยผ่าอาทิตย์จะคือประมาณซีมือกะผ้ากันเป่ากันอะไรก็ไม่เปิดว่าประสา มันมีเงินซื้อกับเขาว่านมันมีเงินซื้อเนี่ยกินฮะนะ,ะกระถ้ากันเปิดก็ได้ซัมเนีตอะไรพี่น้องสองร้อยกว่าบาทสามร้อยเนาะย่างกะลูกค้ากะบ่รลายได้พี่น้องอันนี้ยังลูกค้าบ่รลายได้ทาลูกค้าร้ายนะสิได้ร้ายกว่านี้เนาะพี่น้องลูกค้าบางคนกับโบกามาก,กินกับหย่อนนี่แหละเนาะโควิดสิบเก้า,านี่แหละเนาะพี่น้องโควิดมันระบาดแห้งไพ่กับบางคนกับโบกามาก,กินฮะนะ <S <s โอเคเลยพี่น้องมาหอนกันอีกสิขอปิดคลิปเอาไว้เพีย,พยงซัมานี้ คลิปนี้ก็พามาเบิงเฮาแบ่งติบกันเนาะพี่นอ้องสี่มือเทือหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ะเพาจบเอาไว,อว้เพียงานี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล้วพี่น้องที่สำคัญขอบคุณ8,000ซับที่มีคนกำลังติดตามฮอด8,000แล้วเนาะก็ขอบคุณขอบคุณพี่นอ้อง FC เบอร์ทุกคนแหละที่คอยเขา,หใ,าให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิง่บบงคลิปบ่ขหามโฆษณาเนาะ ขอให้ทุกๆคนวิตความสุขความจเจริญเงี้งี่รวยตลอดปีตลอดไปสุขภาแ,แห็งงพอ,อกันไม่คิมหนาได้พี่น้องบ๊ายบาย